น้ำท่วมที่อำเภอเมืองจันทบุรีมีความเสียหายมากพอสมควรนะคะแล้วปรากฏว่ามีคลิปการช่วยเหลือคนที่ประสบเหตุมากมายหนึ่งในนั้นคือรถคันนี้ค่ะ เป็นคลิปที่คุณเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีตำบลท่าช้างโพสต์เอาไว้นะคะดูรถนะคะคือตะแคงอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้ำสูงมากที่ไกลๆตรงกลางจอนั่นนะคะนั่นคือหลังคารถนะสีดำๆเห็นไหมคะ เนี่ยหนักมาก แล้วปรากฏว่าผู้เสียหายเจ้าของรถคันสีขาวนี้ชื่อคุณน้ำณพลินีสินทองขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะตัวเธอเองก็แชร์คลิปเหมือนกันท่านผู้ชมคะ
ข้างหน้าตรงข้างหน้า
สุดท้ายเนี่ยเธอปลอดภัยแต่ว่า
ใช่ข้างๆพวงมาลัยค่ะ
จังหวะที่ออกมาแล้วเนี่ยแล้วกู้ภัยไปช่วยไปหยิบข้าวหยิบของอะไรเนี่ย
มันจะมีคอนโซลอยู่คือ มันจะมีลิ้นชักคือกดเปิดได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมลองดูช่วงนี้นะคะที่เธอ
ตรงปุ่มๆอ่ะ
อัดคลิปด้วยเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ คอนโซลข้างหน้าตรงข้างหน้า
เดี๋ยวพวงมาลัยใช่ไหมหรือ
ใช่ข้างๆพวงมาลัยค่ะ
มันจะมีอะไร
มันจะมีคอนโซลอยู่คือมันจะมีลิ้นชักคือกดเปิดได้เลยค่ะ ตรงปุ่มๆอ่ะ
พวงมาลัยนะ
ใช่ค่ะ หนูจะเอารถหนูขึ้นมายังไงอ่ะ
ใจเย็น
มันส่งไปหมดทั้งคันแล้วอ่ะ เอาวันนี้ให้หนูด้วยดิ
คุณน้ำออกมาได้แล้วนะคะแต่ว่ายังตกใจยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สำคัญก็คือรถกับข้าวของเนี่ยเสียหายไปหมดเลย
ใจเสียแย่เลยนะฮะภาพน่ากลัว
รองเท้าส้นสูงลอยอยู่เนี่ยดูสิคะแล้วกู้ภัยก็ดีๆนะคุณไก่
ครับ
จะช่วยเอาของข้างในให้อีกคุณน้ำโพสต์คลิปแล้วก็เขียนบรรยายนะคะว่า น้ำเข้ารถติดอยู่ข้างในกรี๊ดแทบตายกว่าจะออกจากรถได้ขับมาไม่คิดว่าจะท่วมสูงมาเรื่อยๆขนาดนี้ตอนรถดับรถถูกพัดลอยไปเรื่อยๆน้ำก็เข้ารถทีละนิดจนมันมาถึงอก ร้องไห้ไม่ไหวรถจะซ่อมยังไงของมีค่าในรถจะยังไงขอบคุณพี่กู้ภัยที่มาช่วยก่อนที่น้ำจะท่วมจมูกหนู ตอนนั้นตะโกนช่วยด้วยสุดเสียง เนี่ยค่ะ แล้วก็มีคลิปที่เธอ เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเธอด้วยนะคะ
ชีวิตที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลย คือน้ำมันท่วมรถหมดเลย ค่ะตอนนี้นะคะ ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลย คือน้ำมันท่วมรถหมดเลย คือตอนแรกเราคิดว่าน้ำมันตื้นแต่แบบว่า ของมันจมไปหมดเลยค่ะแล้วเราก็เปียกไปทั้งตัวเลยกว่าเราจะออกจากรถได้ ก็คือยากมาก แล้วก็ดีที่รอดตายมาได้
ล่าสุดเนี่ยตัวคุณน้ำเธอได้โพสต์ข้อความว่าน้ำปลอดภัยดีนะคะมีช้ำๆเขียวๆนิดหน่อยตอนพยายามออกจากรถส่วนรถซ่อมเยอะอยู่ของสำคัญลอยน้ำไปพอสมควรขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วง แล้วก็ยังมีอีกนะคะคลิปที่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าช้างคุณเฉลิมพลศักดิ์คำท่านเดิมนี่แหละค่ะ โพสต์ ท่านผู้ชมดูช่วงนี้นะคะ
ไม่เป็นไรแม่ลอยไปไม่ต้อง แม่ไม่ต้องกลัว ลอยไป ลอยไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านี้ไม่เป็นไร แม่ไม่ต้องกลัวลอยไป
นี่ค่ะ แม่ไม่ต้องกลัวแม่ลอยไปแม่ลอยไปแม่ไม่ต้องกลัว ที่อยู่ในชูชีพนั่นคือผู้สูงอายุ คุณเฉลิมพลบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากในตำบลท่าช้างอำเภอเมืองหนักเทียบเท่ากับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่เมื่อปี 2542 น้ำระบายไม่ทันท่วมสูงผู้สูงอายุติดอยู่ตามบ้านเมื่อคืนนี้ต้องเร่งช่วยเหลือหลายสิบชีวิตเรียกว่าขนย้ายกันทั้งคืนทั้งหมู่บ้านแข่งกับเวลาและสภาพอากาศที่ไม่สู้ดี อีกคลิปหนึ่งเป็นความเดือดร้อนที่ถูกแชร์ใน TikTok ชื่อคุณวุฒิมาตรกรขออภัยถ้าอ่านผิดค่ะ เป็นศูนย์กักตัววัดสะบาปอำเภอเมืองจันทบุรี เนี่ย น้ำท่วมเข้ามาถึงเตียงเลย
โอ้โห
แล้วเขาเขียนบรรยายกรรมเวรซวยซ้ำซวยซากโดนกักตัวไม่พอน้ำยังท่วมอีกแต่เห็นว่าล่าสุดนี่น้ำลดแล้วนะคะ คลิปสุดท้ายเกี่ยวกับน้ำท่วมเมืองจันทบุรีเป็น
แบบฉันมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีเรื่องราวเป็นร้อยพันบนโลกความจริงในความฝันเป็นคู่ชีวิตเป็นเพื่อนร่วมคิดในยามลำบากอยู่ข้างเคียงเป็นดังเข็มทิศเป็นดังหมู่มิตรในยามอดนิดนิยามความรักในแบบฉัน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งค่ะ ยืนนั่งดู มอเตอร์ไซค์น้ำท่วม นี่ค่ะ เป็นดังคู่ชีวิต
มันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีเรื่องราว
มอเตอร์ไซค์ เศร้ามากมอเตอร์ไซค์
ของรักของห่วงนะ
ถูกน้ำท่วมต่อหน้าต่อตาเลยค่ะแล้วก็เขียนบรรยายว่าเฮ้อเสียหายหนัก เหตุการณ์น้ำท่วมเมืองจันทบุรีเนี่ยนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาท่านผู้ชมคะเป็นน้ำป่าที่ไหลหลากจากเขาสะบาปและอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเข้าสู่คลองที่ไหลผ่านกลางเมืองจันทบุรีล้นเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีเทศบาลเมืองท่าช้างเทศบาลพลับพลานารายณ์และเทศบาลเกาะขวางน้ำท่วมบ้านเรือนตามชุมชนตามหมู่บ้านหลายแห่งชาวบ้านต้องขนของหนีน้ำกันกลางดึก แต่ว่าภาพรวมเนี่ยถนนสายหลักที่เชื่อมต่อจังหวัดยังใช้งานได้นะคะมีก็แต่ถนนในหมู่บ้านบ้านจัดสรรตรอกซอกซอยที่น้ำท่วมสูงรถสัญจรผ่านไม่ได้แต่ก็คาดการณ์กันว่าถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มและไม่มีน้ำทะเลหนุนสูงน่าจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ
ชาวจันทบุรีเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบอกกล่าวกันหน่อยก็ได้หรือจุดไหนต้องการความช่วยเหลืออย่างไรขณะนี้เราไลฟ์กันอยู่นะครับ Ch3ThailandNews ครับทั้ง Facebook และก็ YouTube